สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาลุ้นกันว่า จะเป็นตัวที่ถูกใจของใครหรือเปล่า มาลุ้นกันยาวๆแล้วครับ คลิปนี้ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงวันความหวังของเราแล้ว ชมกันยาวๆครับ มาลุ้นว่าตัวแรกจะเป็นตัวไหน หมายว่ามันเสียงเพียงเข่าอยู่ปะ ลุ้นกันยาวๆครับ ตัวแรกกำลังจะโผล่มาแล้ว ตัวแรกกำลังจะมาแล้ว
ไลฟ์สดบ่
ใจเย็นๆนะครับ มาละ ถ่ายคลิปยาว มาแล้วครับ เริ่มจะเห็นหัวแล้ว หัวมาแล้ว หัวมาแล้ว น่าจะเป็นทูนะเนี่ยนะ เหมือนจะเป็นทูเลย ทูแน่ๆ ทูแน่ๆ หัวโผล่มาแล้ว ตัวแรก โอ้ เวลาเดินไปไกลแล้ว เวลาเดินไปไกลแล้วครับ ตัวแรกเป็นตัวอะไรเนาะใช่ทูหรือเปล่า ใช่ทูหรือเปล่า เห็นไม่ชัด ชัดแต่หัวข้างล่างไม่ชัด ตัวอะไรเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ เอาแค่ตัวเดียวไปก่อน แล้วคลิปหน้าค่อยเอาอีกตัวครับ